สวัสดีครับอยู่กับผมครับแคะแซงแงแล้วก็อยู่กับน้องครับผมช่างวันลบนะครับผม ก็ยิงหลังคานะครับวิธีการยิงหลังคานะครับก็ยิงภูบนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภูบนเป็นยังไงนะครับภูบนก็ จะยิง นี่ครับเห็นนะ อ่า ยิง ยิงภูบนที่ไม่ได้ติดกับตัวแปรนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ยิงตัว ข้างบนนะครับไม่ได้ยิงตัวที่ติดกับแปรนะครับถ้ายิงตัวที่ติดกับแปรนะครับมีโอกาสรั่วนะครับผมอ่าต้องยิงภูภูแบบนี้นะครับเดี๋ยวทำการขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ภูอ่าภูเว้นเว้นนะครับยิงเฉพาะอ่าอ่าตัวที่ภูนะครับผมที่ ที่เป็น ภูสูงขึ้นมานะครับ เราทำการมาร์กไว้ก่อนเราก็ยิงได้ตรงแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะ เป็นแถวเรียงกันสวยแบบนี้นะครับก็เนื่องจาก เป็น เป็นแปรเดียวกันนะครับผมก็จะสวยแบบนี้อ่ะตัวนี้ดูแล้วนะครับผม โอ้ยนี่นะครับก็จะเห็นว่า ยิงเฉพาะ อันที่ไม่ติด กับแปรนะครับผม อ่าส่วน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น รอย ว่างนะครับ นี่นะครับ เราก็จะปล่อยไว้นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับปล่อยนะครับตัวนี้ต้องยิงนะครับตัวนี้ต้องยิงนะครับ อ่านี่ครับแบบนี้ครับ ผมถ้ายิงหลังคาต้องยิงแบบนี้นะครับ อ่ายิงแบบนี้จะไม่รั่วนะครับ แต่ถ้ายิงรั้วนะครับยิงรั้วหรือยิงกุข้างผนังนะครับต้องทำการยิงตรงนี้ด้วยนะครับก็จะไม่มีเสียงดังนะครับนี่ครับ อ่าอันนี้ยิงอันนี้มุงหลังคานะครับต้องมุงแบบนี้นะครับผมอ่าอย่ายิงตัวนี้นะครับถ้ายิงตัวนี้มีโอกาสรั่ว รั่วแล้วซึมเข้าไปที่ อ่าแปรอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับ อันนี้บอกบอกสำหรับอ่าท่านผู้ชมคนที่ไม่รู้นะครับผม นี่ครับก็ ก็จะสวยงามปานนี้นะครับ นี่นะครับเทคนิคนะครับผมช่างวันลบก็วัดข้างล่างนะครับผมอ่านี่ครับ วัดข้างล่างแล้วเอาไปวัดข้างบนนะครับผมก็จะรู้ว่า กงเป๊ะนะครับผมก็จะยิงตรงแบบนี้นะครับ ยิงมาถูก ถูกแปรนะครับผมอ่า นี่นะครับผมก็ทำการวัดจากตัว ตัวหัวน็อตตัวเก่า วัดตรงนี้นะครับแล้วก็ยืดมาตัวนี้นะครับผมก็จะรู้ระดับของแปนะครับผมนี่ครับ สวยงาม นี่นะครับผมวิธีการยิงนะครับก็เวลากดนะครับ ก็จะปล่อยสว่านปึ๊ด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 เพื่อให้ให้ตรงนี้ตึงนะครับนี่ครับ อ่าให้ขอบกดกับเหล็กพอดีนะครับนี่ครับ แบบนี้ครับ โฟกัสสิ นี่ครับนี่ขอบก็จะค่อยๆลงนะครับเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งครับผม นี่ครับให้เห็นว่าขอบไม่ติดนะครับ นี่ครับเข้าแล้วก็เน้นเน้นเน้นให้ติดกับนี่ครับผมก็จึ๊กจึ๊กก็ สามารถเราจะรู้ได้นะครับว่า แน่นแล้วนะครับนี่ครับแน่นนะครับ นี่ครับก็แบบนี้ครับแน่นก็ เวลาจะสุดไม่สุดนะครับก็ค่อยๆจึ๊ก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 ลงมาแบบนี้ครับก็จะ กดแบบนี้ก็จะแน่นแข็งแรงนะครับผมอ่า ก็นี่นะครับเทคนิคและวิธีการยิงนะครับผมก็ จะเป็น ประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนให้ดูนะครับพี่ลบเดี๋ยว นี่นะครับผม ก็ช่างวันลบได้ทำการมาร์กไว้แล้วนะครับแบบนี้ครับนี่ครับวิธีการยิงนะครับ ยิงลงไปครับ เนี่ยพอรู้สึกว่าเข้าแล้วครับผมก็จึ๊ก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 นี่ครับลูกยางก็จะบีบ อยู่พอดีนะครับอ่ะขออีกตัวหนึ่งครับ นี่นะครับผมก็ มาร์กไว้แล้ว นี่ครับใต้ตะปูตัวนี้นะครับจะมีลูกยางอยู่นะครับผม นี่ครับ รู้สึกว่าลงแล้วถึงเหล็กแล้วก็ทำการผ่านผ่านเข้าเหล็กครับ นี่ครับก็นี่ครับก็จึ๊กจึ๊กเพื่อที่จะแบลูกยางนะครับผมนี่ครับ ก็แค่นี้นะครับผมนี่ครับ สำหรับเบื้องหลังนะครับนี่ครับ ก็มีพี่กดนะครับก็คอยดันผมอยู่ด้านล่างนี่นะครับผมก็ สุดยอด ก็นี่นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับคลิปเคล็ดลับเทคนิคง่ายๆสำหรับการยิงหลังคานะครับผมก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับอ้ออย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่กดด้วยนะครับ เอ็น เอ็น เค Channel นะครับผมอ่าอย่าลืมกดกระดิ่ง จะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ